นี่ก็คือสายน้ําจากรุ่มแม่น้ําของแม่น้ําสําคัญทั้งสีสายก็คือปิงวังยมนาศผ่านเขื่อนขนาดใหญ่ของประเทศก็คือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิตไหลามาบรรจบจนกระทั่งผ่านตรงบริเวณที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับจากบริเวณเหนือเขื่อนมีถนนบนสันเขื่อนและเมื่อผ่านตรงประตูน้าช่องระบายทั้งหมดทั้ง16แห่งท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่านี่คือปริมาณน้ําที่ทําการระบายกันออกมา แต่ภาพที่จะไปชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คงจะเห็นความสําคัญในเบื้องต้นแล้วว่าปีนี้น้ํามีปริมาณไม่เพียงพอต่อการบริหารการจัดการโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร,กรที่ทํานาปรังนั่นเองครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าบริหารจัดการน้ําเพื่อเกษตรกร,กรอย่าง,ย,างยั่งยืนนะครับเป็นเวลาถึง20ปีนะครับที่กรมชลประทานนั้นไม่ได้ทําเรื่องเพื่อเสนอไปเรียกร้องให้มีการหยุดส่งน้ําเพื่อทํานาปัง 20ปีที่ผ่านมาหลายคนอาจนึกไปถึงว่าทําไมถึงเกิดขึ้นได้ในปีนี้และในวันนี้ผมได้มาที่ตรงบริเวณเขื่อนเจ้าพยาเพื่อที่จะพูดคุยกับท่านได้าของอธิบดีกรมชนรัฐทานคุณเลิศวิโร์โกวัฒนะนั่นเองครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับสวัสดีครับผมว่าผมเริ่มคำถามที่ง่ายที่สุดเลยว่าทําไมจึงมีน้ําไม่เพียงพอต่อการทํานารังครับน้ําในเขื่อนไม่พอน้ําในเขื่อนไม่พอครับครับเหตุผลก็เรื่องแรกก็คือเรื่องของปริมาณน้ําในเขื่อนที่มันมีได้ต้นฤดูกาลครับ นะฮะก่อนที่จะฝนตกเนี่ยน้ํามันน้อยครับนะก็สืบเนื่องมาจากการทํานาปลังเมื่อปีที่แล้วนะฮะทำให้น้ําในต้นฤดูการเนี่ยมันน้อยครับนะครับแล้วก็ประกอบกับในฤดูการเนี่ยฝนมาน้อยมากฮะมาช้าแล้วก็ตกน้อยครับแล้วก็หมดเร็วนะฮะถ้าจะดูในกราฟเนี่ยนะฮะนี่คือแผนที่ที่ชี้เห็นว่าแต่ละภาคใช่ไหมครับ ทั้งประเทศเนี่ยฮะตกน้อยกว่าค่าเฉลีย่ยถึงเจ็ดเปอร์ซ็นเจดในรุ่มเจ้าพยายเองเนี่ยก็มีภาคภาคเหนือกับภาคกลางครับภาคกลางเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้น้ำนะฮะทายน้ําลงไปเนี่ยนะฮะน้อยกว่าค่าเฉลีย่ยถึงสิบเจ็ดปอร์ซนลบสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าค่าเฉลีย่ยนะครับในภาคเหนือน้ําที่จะต้องไหลลงอ่างเนี่ยก็น้อยกว่าถึงแปดเปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์นะฮะทำให้ ระหว่างการใช้น้นําในช่วงฤดูนาปีเนี่ยเราต้องระบายน้ําจากเขื่อนค่อนข้างใหญ่เยอะแล้วน้ําที่ลงมาเติมในเขื่อนอาาก็น้อยะะอีกด้วยอีกด้วย,วยเพราะฉะนั้นกลางาทั้งเหนือรวมกันนี้ก็รวมรวมใช่รับก็คือน้ําน้อยน้ําน้อยเพราะฉะนั้นจากตรงน้าน้อยก็ทําให้เห็นว่าพื้นที่ต่อไปก็คือบริเวณแผนที่นี้บอกอะไรครับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็นสิตสักครู่เนี่ยนะครับสักครู่สีแดงเนี่ยหมายถึงน้ําตก ฝนตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยครับนะฮะสีน้ําเงินเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยครับจะเห็นว่าทางตอนบนของประเทศเนี่ยครับพื้นที่ที่ตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยมันเยอะอืที่ที่มากกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็อยู่ขอบประเทศโอแล้วโดยเฉพาะยิ่งแถวเนี้ยก็ไหลลงไหลลงโขงถูกต้องแม่น้าโขงครับตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ไหลลงอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่ของเราอะครับเพราะฉะนั้นจากภาพนี้บอกชัดเจนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปริมาณน้ำใช่ครับและที่ตกจริงๆก็ไปตกตรงแนวชายแดนใช่ซึ่งประโยชน์ในการที่จะกักเก็บบริหารการจัดการก็ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่น้ําไหลลงแม่น้ำนานาชาติหมดนานาชาติหมดเลยครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของปีนี้และปีที่แล้วทําให้ข้อมูลที่นี้จะบอกชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วคือประเทศไทยเรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่33แห่งครับนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็นที่ตั้งของอาเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับอันนี้เป็นข้อมูลของปี ที่แล้วเมื่อสิ้นฤดูฝนครนะฮะอันนี้เป็นของสิ้นปีนี้ครับถ้าจะเห็นเนี่ยอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่เป็นสีแดงค่อนข้างจะเยอะในปีที่แล้วครับฝนปีที่แล้วค่อนข้างจะดีใช่ครับนะฮะทำให้อ่างเก็บน้ําเนี่ยมันค่อนข้างจะเต็มถูกครับนะฮะสีแดงเนี่ยคือเกินแ0ดสิเปอร์เซ็นะโอสีน้ำเงินเนี่ยคือเกินห้าสิเปอร์เซ็นตครับสีเขียวเนี่ยเกินสามสิบถึงห้าสิบสีเหลืองเนี่ยน้อยกว่าสามสิบครับปีนี้มีสีเหลืองด้วยเกิดขึ้นแล้วนะครับ สีแดงเห็นน้อยมากถูกครับนะฮะส่วนมากที่จะเห็นก็คือสีน้ําเงินกับสีเขียวครับก็คือมีน้ําตั้งแต่30-80เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเท่านั้นเองเท่านั้นเองครับในขณะที่ย้อนกลับไปปี56มีน้ำ80เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเกือบทั่วประเทศครับแต่อย่างไรก็ตามปีที่แล้วเนี่ยจะให้สังเกตน้ําในเขื่อนพูมิพลเขื่อนเศรษฐกิจก็ไม่มากนักถูกต้องครับก็น้ําไม่ค่อยไหลลงเขื่อนสองเขื่อนนี้าาซึ่งสองเขื่อนนี้นะฮะเป็น เป็นแหล่งน้ำสำคัญน้ำต้นทุนสำหรับรุ่มเจ้าพญานะฮะปีนี้เช่นกันฮะปีนี้ก็น้อยภุมิพนมีแค่46เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับสำหรับปีนี้ใช่ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากข้อมูลทั้งสามกราฟิกที่เราได้นำเสนอท่านผู้ชมไปนี่คือปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นแล้วและต้องช่วยบริหารการจัดการน้ำกันอย่างไรครับคือ33แห่งเนี่ยมันมีทั้งหมด14แห่งนะที่น่าจะมีน้ำไม่เพียงพอสำหรับการสนับสนุน การทำนาปลังซึ่งในอดีตเนี่ยเราก็มีการสนุนได้เกือบทุกปีนะแต่ก็อาจจะมีอ่างเล็กๆบางอ่างบ้างที่อาจจะสนุนไม่ได้แต่ในระบบใหญ่เนี่ยวันนี้เรามีระบบใหญ่อยู่อยสองลุ่มน้ําครับก็คือลุ่มเจ้าพยาแห่งนี้นะฮะกับอีกลุ่มหนึ่งก็คือลุ่มแม่กองนะฮะอันนี้เป็นการบริหารจัดการโดยใช้เขื่อนมากกว่าหนึ่งเขื่อนเนื่องจากพื้นที่ใหญ่ลุ่มเจ้าพญาเนี่ย มีพื้นที่ถึง22จังหวัดครับรวมกรุงเทพและปริมณฑลด้วยเ,เราใช้น้ําจากอ่างสีอ่างก็คือเขื่อนพิยพลที่จังหวัดตากาเขื่อนศริกิตที่จังหวัดอุตรดิตถ์เขื่อนแควน้อยบราลุงแดนที่จังหวัดพิศโลกและเขื่อนป่าศักดิ์ชทธิ์ที่จังหวัดลบบุรีรสีอ่างเนี่ยบริหารจัดก,การน้ําเพื่อ22จังหวัดนะครับส่วนในรูปแมกองเนี่ยเรามีเขื่อนวชิรลงกรนะที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วเขื่อนศรีนครินที่จังหวัดกาญจนบุรีส่งน้ําให้ เจ็ดจังหวัดนะครับสองรุ่มเนี้ยปกติไม่เคยนะฮะที่มีปัญหาน้ําน้อยพร้อมกันเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกที่มีปัญหาน้ําน้อยพร้อมกันนี่คือปีแรกเลยนะครับใช่ครับแล้วก็ย้อนกลับไปยี่สิบปีนะฮะน้ําน้อยกันนี้เยอะนะฮะนั่นเป็นครั้งแรกในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับที่เรางดการทํานาปรังในพื้นที่ลุมเจ้าพยาครับแล้วจากนั้นมาไม่เคยเลยนะครับก็มาปีนี้เราก็ขอ งดงดส่งน้ําเพื่อการทํานาปลั๊งครับเพราะว่าจริงๆถามว่าน้ํายังมีไหมก็มีอยู่บ,บแต่กิจกรรมที่เราต้องให้เนี่ยมันมีความสําคัญมากกว่าการทํานาปลังนะฮะกิจกรรมแรกที่เราต้องให้เลยก็คือน้ำาอโภคบริโภคน้ํากินน้ําใช้น้ําอโภคบริโภคเนี่ยการใช้จากอ่างเนี่ยมันต้องใช้ตลอดปีได้อย่างมั่นคงในพื้นที่ชมชทานน้ำรักษาระบบนิเวศนะเช่นการไป ผักด้านน้ําเค็มครับไปไล่น้ําเสียครับรักษาสภาพลำลิงของแม่น้ําลําคลองก็ต้องส่งไปร้อยเปอร์เซ็นตตลอดปีเหมือนกันครับนะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องสนับสนุนก็คือเรื่องของการทํานาในฤดูการในระบบนะฮะในฤดูการในระบบสองอย่างก็คือนาที่ที่เราทำเนี่ยก็คือทําในช่วงฤดูฝนครับเราจะต้องมีน้าเนี่ยสารองไว้สําหรับกรณีฝนขาดช่วงครับ แล้วเป็นพื้นที่ทั้งหมดของพื้นที่เกษตรกรรมครับเราต้องให้เข้าได้อย่างมั่นคงาาเพราะฉะนั้นส่วนนี้ต้องสำรองไว้เพราะประเทศไทยเราเนี่ยฝนเนี่ยอาจจะมาไม่ตามฤดูกาลถูกต้องครับแล้วก็ตกน้อยกว่ากว่าความต้องการใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นที่ต้องมีน้านในอ่างที่จะสนับสนุนให้การทํานาฤดูกาลได้อย่างมั่นคงครับแล้วก็ให้ปลูกได้ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันถูกครับ เพื่อที่ให้ได้เก็บเกี่ยวก่อนฤดูน้ําหลากห,าหรือก่อนฤดูมรสุม,มนะฮะเพราะว่าถ้าถ้าเราปลูกช้าไปเนี่ยก็หมายว่าเราอาจจะเก็บเกี่ยวช้าไปนะอาจจะทําให้พื้นที่ที่ทํานาเนี่ยเสี่ยงนะอาจจะมีน้ําหลากลงมาท่วมเสียหายได้หรือมีพายุฝนมาทําให้น้ําท่วมฉับพลันได้พื้นที่นาก็จะเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยการทําฤดูนาในปกติเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่กรมชประทานให้ความสําคัญครับ เพราะนั้นน้ำทั้งสามส่วนก็คืออุปโภคบริรโภคน้ำรักษาระบบนิเวศและน้ำสำรองสำหรับต้นฤดูนาปีเนี่ยจะต้องได้เต็มร้อยครับนะครับส่วนที่เหลือก็อคือน้ำนะน้ำที่เหลือเนี่ยเราก็จะมาดูว่าเหลือเนี่ยเหลือเท่าไหร่จัดการยังไงเหลือถ้าเหลือเนี่ยเราก็จะับสนุนการทําพืชฤดูแรงครับซึ่งปกติมันจะเหลือนะเหลือสองสามพันล้านลูกบาทเมตรแลวโดยเฉพาะลุมเจ้าพญาเนี่ยได้ ได้รุมากองมาช่วยอีกอีกทางนึ่งก็จะสนับสนุนการทํานาปังได้จํานวนหนึ่งแต่ยังไงก็ตามไม่แต่พื้นที่นะแต่ปีนี้มันเหลือน้อยมากนะก็อย่างที่เรียนว่าน้าในอ่างมันน้อยนะก็ฝนมันก็ตกลงมาน้อยเมื่อสิ้นฤดูฝนเนี่ยน้าในอ่างเนี่ยสี่อ่างรวมกันแล้วนี่มีหกพันกว่าล้านเองซึ่งปกติแล้วมันควรจะมีเกินหมื่นโอ้โหนะหายไปเยอะหายไปเยอะ ตอนนี้มันเหลือแค่400ครับ400ล้านเนี่ยเราก็มองว่า400ล้านนี่น่าจะไปสนุนเพื่อที่ใช้น้ําน้อยนะฮะก็ไปสนุนการทําปลูกพืชไร่พืชผักนะฮะส่วนการทํานาปังเนี่ยคงไม่มีน้ําสนับสนุนนะครับนี่คือเหตุผลที่ปีนี้กรมชลประทานต้องเสนอเรื่องนี้เข้าไปและนับเป็นครั้งแรกในรอบ20ปีสําหรับการงดส่งน้ําทํานาปังใช่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและพาทชมมาเห็นณสถานที่จริงอย่างนี้รวมถึงข้อมูลทางสถิติให้เป็นเหตุและผลและเป็นความข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับว่าที่สุดแล้วระบบชลประทานมีความสําคัญกับคนทั้งประเทศแต่การบริหารการจัดการน้ําถือว่าเป็นเรื่องสําคัญที่สุดยิ่งเศรเษฐกิจขยายตัว ยิ่มีการปลูกพืชไร่มากเท่าไหร่ฟ้าผนที่ไม่มาตามฤดูกาลทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นและเกิดขึ้นแล้วสาหรับความเสี่ยงในปีนี้และนี่ก็คือเดินหน้าประเทศไทยกับท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับว่าทําไมปีนี้จึงมีเหตุผลที่จําเป็นและสําคัญในการเรียกร้องและทําให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เข้าใจนะครับว่า น้ําขณะนี้ถึงขั้นต้องบริหารจัดการอย่างชนิดที่เข้มข้นกันแล้วมไม่อย่างนั้นอนาคตลูกหลานและต่อไปเราจะมีการบริหารการจัดการน้ําที่ยากลําบากมากยิ่งขึ้นเราคงไม่อยากเห็นวันที่จะต้องสลับกันใช้น้ําระหว่างคนในเมืองหรือว่าพี่น้องเกษตรกร,ร,กรวันนี้น้ําต้นทุนเรายังมีเท่าเดิมยังมีอยู่เท่าเดิมคนใช,คใช้มากขึ้นนะครับวันนี้เราก็พยายามในเรื่องของการให้ ทุกภาคส่วนใช้น้ําน้อยลงโดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมในอ <ะ S 1> ดีตเราก็ใช้ยังกันอยา่างซึ้นเปลืองครับวันนี้คงต้องถ้าไม่ลดการใช้น้ําก็ต้องเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำน, <ะ S 1> นี่แหละครับคือการแก้ไขปัญหาในองค์รวมและแบบระยะยาวนะครับและแทั้หมดนี้คือเตินหน้าประเทศไทยในวันนี้ผมและท่านอธิบดีกรมชลประทานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ